รับเช้าวันใหม่ด้วยความสดใสมากเลยนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ ต้นกล้วยแคระนะคะ งามมากเลย น้องหนิงให้มา2ต้นค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปูเล่หรือกะหล่ำปลีนะคะ พอดีซื้อมาทั้งปูเล่ทั้งกะหล่ำปลีตอนเขาเป็นต้นกล้าอยู่อะค่ะ ไม่แน่ใจ อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้ชุ่มฉ่ำมากเลยฝนตกเมื่อคืนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะป้าแอนจะเคลียร์ชั้นเครื่องปรุงที่อยู่ในครัวที่อยู่ติดเตาแก๊ส เพราะว่าตอนวันเคลียร์ห้องรับประทานอาหารป้าแอนลืมจัดการตรงจุดนี้ไปนะคะ พวกขวดเครื่องปรุงต่างๆ มันก็จะมีคราบมันคราบไอน้ำมันติดอยู่เนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้เตาแก๊สค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงค่ำๆนะคะป้าแอนจะทำ อาหาร นะคะ เป็นอาหารมื้อแรกที่เราจะทานกันที่ ห้องรับประทานอาหารของเราตั้งแต่เราเคลียร์ใหม่จัดใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ วันนี้ล่ะค่ะจะฉลองกันนะคะ กระป๋องนี้จะใส่อะไรดีเนาะ ถ้าใส่น้ำตาลกลัวมดเข้าอ่ะ มดมันเข้าง่ายอยู่ น่าจะใส่เกลือดีที่สุด เกลือแล้วก็เม็ดพริกไทยเนาะ น่าจะดีค่ะ เดี๋ยวล้าง อันนี้น้ำมันงานะคะ เนื่องจากไม่ค่อยได้ใช้ เก็บไว้พ้นหูพ้นตาก็เลย ลืมไปเลยว่าเคยมี จิ๊กโฉ่วก็มีค่ะ อันนี้สงสัยซื้อมาใช้ครั้งเดียว แล้วก็ลืมไปเลยนะคะ ว่าเคยมีเหมือนกัน จิ๊กโฉ่ว จิ๊กโฉ่ว อันนี้ สมบัติของคุณลุงขุนเลยนะคะ น้ำส้มสายชูไว้ทำหมูกรอบค่ะ คุณยาย คุณยายน้องเปียโน
ค่ะ
โอ้ยได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเดี๋ยวนะคะ คุณยายคะ
ค่ะ
รับหน่อยค่ะ ถึงไหมเนาะ
เอายังไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะเหมือนกันค่ะ
เกษียณแล้วค่ะ
โอ้ยสบายจังอ่ะ
ค่ะ อาจารย์ผู้ชายเกษียณแต่ตัวเองลาออก
อ๋อ
ค่ะ ลาออก
เพื่อสุขภาพหรือยังไง
จะได้ พักผ่อนค่ะอยากพักผ่อนแล้ว
อ๋อโอ้ยสบายสบาย
โอ้ยมีความสุขไม่ต้องไปทำงาน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่หมดวี่หมดวันนี่แหละ
ค่ะโอ้ยสบายแล้วค่ะสบายแล้ว
ค่ะ โอ้สบายมากเลยที่ตื่นเที่ยงก็มี
สบายเป็นสบายแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะขายร่ำรวยนะคะขายดีค่ะ
ค่ะเหมือนกันค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ปลาเค็มในน้ำมันนะคะ นี่นานแล้วเดี๋ยวป้าแอนทิ้งดีกว่า เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนหมดอายุแล้วนะคะ อันนี้ปลาร้าน้ำปลาร้าขวดใหม่ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้คุณลุงขุนก็จะซื้อปลาร้าเป็นตัวๆมาแล้วก็เขาก็จะมา ต้มเองปรุงรสเองค่ะเขาบอกว่า พวกน้ำปลาร้าที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่เจอยี่ห้อไหนที่ถูกใจสักยี่ห้อเลยค่ะ เดี๋ยวจะถอดออกล้างให้หมดเลยนะคะ พวกนี้ล้างแล้วนะคะป้าแอนจะผึ่งไว้ค่ะ เคลียร์ต่อค่ะเคลียร์ต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแอนจะออกตากค่ะ ล้างชั้นตากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งพักผ่อนเอาแรงก่อนแค่นี้ก็เหนื่อยได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย จิบชากินส้มเติมพลังก่อนค่ะ
ที่หอมผักต้นหอมใบมะกรูด ใส่ถุงไว้เก็บไว้ ดีกว่าใส่ถุงแช่เย็น เปื่อย
อย่าโชว์เลย <laughs> คุณลุงขุนได้อะไรคะเนี่ย คุณลุงขุน
หมูต้ม
หมูต้มเมนูโปรดเมนูโปรด
หมูต้มอาหารกลางวัน
อาหารกลางวันค่ะ
น้ำพริก
เลิศ อย่างนี้ไหมล่ะ นั่งนี่ไหม
ยังไม่ล้างหน้า
<laughs> คุณลุงขุนบอกว่ายังไม่ล้างหน้านะคะ บายแล้ว <laughs> ยังไม่ล้างหน้าค่ะ ตื่นมาคุณลุงขุนก็ทำงานเลยค่ะ ตะลุยงานเลย <laughs> แบบนี้แหละค่ะ สุภาพบุรุษ แต่ป้าแอนเนี่ย ตื่นมานะคะ อันดับแรกล้างหน้าแปรงฟันก่อนอื่นเลย แล้วก็โบกครีมค่ะ <laughs> โบกเอาไว้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะ ทุกคลิปจะเห็นหน้าป้าแอนนี่มันแผลบเลยนะคะ เพราะโบกครีมไว้ค่ะ <laughs> แป้งไม่ทานะคะ ลงเซรั่มแล้วก็ลงครีมไว้ค่ะ <laughs> จากนั้นก็จะทำอะไรก็ทำทั้งวันนะคะ เกษียณมาได้3เดือนน้ำหนักขึ้นเกือบ5กิโลค่ะ ช่วงแรกๆป้าแอนไม่ทำอะไรเลยนะคะ กินนอนอย่างเดียวเลยแบบ ฟื้นฟูร่างกายเต็มที่พักผ่อนเต็มที่นะคะ ทีนี้พอเห็นน้ำหนักตัวเองขึ้นแบบพรวดพรวดแล้วตกใจค่ะ <coughs> พอเราอายุเยอะๆเนาะการเผาผลาญมันน้อย นะคะ เผาผลาญยาก เพราะฉะนั้นถ้าจะยังใช้วิถีชีวิตแบบสบายเกินไปอย่างเงี้ยไม่ไหว ก็เลยพยายามหากิจกรรมให้ตัวเองทำให้ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะคะทำนี่ทำนู่นทำนั่น นะคะ เพื่อที่มันจะได้เผาผลาญ บ้างเนาะไม่งั้นก็เก็บสะสมไขมันเยอะแยะไปหมด แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาจัดเรียงเครื่องปรุงใหม่นะคะ อันไหนใช้บ่อยๆจะวางข้างบนนะคะ พวกนี้ก็ใช้บ่อยนะคะ กรรไกร มีดปอกเปลือก มีดตัด ป้าแอนเอาข้าวเย็นที่มีเหลืออยู่ในตู้เย็นออกมายีให้มันร่วนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มื้อเย็นของเราก็จะเป็น ข้าวผัดนะคะ แล้วก็ จะตำแตงสักหน่อย คุณลุงขุนอยากทานตำแตงนะคะ แล้วก็จะ ไข่ต้ม ต้มไข่ แล้วก็ทอดปลาสักหน่อยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นสองพ่อลูกทานนะคะป้าแอน คือถ้าไม่หิวจริงๆก็จะไม่ทาน ก็จะทานแค่น้ำปั่นนะคะ น้ำผักผลไม้ปั่นค่ะ อันนี้จะเป็นหมูที่เราหมักนะคะ หมูที่เราหมักไว้แล้ว เวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมาใช้ได้เลยค่ะ เอาแก้ว ในตู้มาหน่อย ตักใหม่นะ อาจจะกินไม่หมดก็ได้ คนละจิบคนละจิบนะจ๊ะ
เอาน้ำพริกกากหมูมาหน่อย
ฮะ
น้ำพริกกากหมู
จงเจริญ
ไหนเนาะล่าสุดมันซีซั่นล่าสุดเราไม่ได้ดูเนาะ
เราไม่ได้ดูมาตั้งนานแล้ว
อืม
เด็กคนนี้ไม่ได้เห็นเลย
อืม
อันนี้ปลาแม่ลาใช่ไหมเนี่ย
อืม
ปลาที่คุณย่าให้มาอยู่ในตู้เย็น
ปลาคุณยาย อันนี้ปลา อันนี้ปลาคุณยาย คุณย่าให้มาด้วยเหรอ
ปลาสลิดนะ
ยายให้พ่อเลย
แช่
อยู่ไหน
แช่แข็งไว้ตอนใหม่ที่ตอน ป้ากำลังทำทรงผมใหม่เนาะ คืออ่อนเยาว์ขึ้นเยอะ
พอไฟมาแล้วใจก็มาแล้ว
อืม
มีกำลังใจร้องต่อ บางทีกรรมการก็ฟังแบบเพลิน ฟังแบบ อีกนิดอีกนิด
อืมจนฟังจบเธอ
แต่คนร้อง <laughs> ร้องดีเนาะ
ไม่มีคนกดเหรอ
กดแล้วก็ได้ร้องจนจบอ่ะ
ถ้าไม่มีคนกดเขาไม่ให้ร้องจนจบเหรอ
อืม อืม
ซีซั่นสี่
เนาะ
ตัวเด็กๆมาใหม่ๆทั้งนั้น
เราได้ดูซีซั่นที่วินเป็นแชมป์อ่ะ
อันนั้นสองหรือเปล่า หรือสาม
สามสาม Korean Song ซีซั่นหนึ่งก็แอคเป็นแชมป์ซีซั่นสองก็ผิงผิงไง ซีซั่นสามก็วินแล้วเราก็ไม่ได้ดูอีก
คูณ
เออเสียงมา
เหมือนพอเขาเริ่มร้องทุกคนหันไปมอง
เออเร่งเสียงเลยสิพ่อ
ไม่เอาอะไร มา
เอ้ย โอ้ร้องดีร้องดี
ไม่เห็นเหมือนเลย
อ้าวลองกินน้องแก้วดู พ่อดูคล้ายน้องแม็กไหม
มา
กดแล้ว
น้องแม็กคมกว่านี้อันนี้ก็ยังออกแบบ
เกาหลีเหรอ
ไม่ออก
ปลาแดดเดียวปลาที่เขาแล่แล้วเขาก็ คลุกเกลือแล้วก็ตากแดดไม่นานไงลูก ถ้าตากนานมันก็จะเป็นปลาแห้งใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาก็ตากแดดเดียวมาทอดมันก็ยังมีความชุ่มฉ่ำ